ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันในวิชาภาษาไทยเนาะ จากที่เด็กๆนะคะ ได้ทำแบบฝึกหัดในครั้งที่แล้วไปแล้วนะคะ ถึงหน้า สิบเอ็ด ใช่ไหม วันนี้คุณครูนะคะ จะให้เด็กๆทำหน้า สิบสอง ถึง สิบห้า นะคะ แต่วันนี้นะคะ คุณครูจะมาเฉลยหน้า สิบสี่ กับ สิบห้า เนื่องจากหน้า สิบสอง และ สิบสาม เนี่ย นักเรียนจะต้องกลับไปอ่านนะคะ ในวรรณคดีลำนำเนาะ ถึงจะทำได้นะคะ แต่ครูเชื่อว่าไม่ยากเกินไป เด็กๆทำได้แน่นอนค่ะ งั้นเราไปดูหน้า สิบสี่ กันเลยเนาะ นะคะ หน้า สิบสี่ เนี่ย เด็กๆก็นะคะ ให้เอาคำในวงเล็บเนี่ยมาเติมนะคะ ให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ก็ต้องใส่เป็นลอลิงใช่ไหมคะ เนื่องจากอะไร คำว่าผลัดอันนี้คือการเปลี่ยน แต่ถ้าคำว่าผัดที่เป็นผอพึ่งไม้หันอากาศดอเด็กเนี่ย จะเป็นข้าวผัดนะคะ รังเกียจนะคะ เป็นจอจานก็คือเกียรตินะคะ เกียรติคร้านใช้ตัวจอจานเหมือนกันเนาะ ต่อไปค่ะ ชาญฉลาด ชาญฉลาดนะคะ ก็ใช้ยอหญิงนะคะ มารยาทใช้กิริยานะคะ ถ้าคำแรกกริยานี้ก็คือชนิดของคำนะคะ ก็หมายถึงการที่เราแสดงอาการท่าทางเนาะ แต่อันนี้ก็คือกิริยาก็คือ ต้องใช้คำนี้นะคะ ต่อไปผุดลุกผุดนั่งใช้ผุดนี้นะคะ พออุดอผุด ถ้าผลุดที่มีลอลิงด้วยก็คือการเข้าออกนะคะ เอ่อ ต่อไปค่ะ ข้อที่สองเนาะ อ่านคำที่กำหนดให้แล้วเลือกคำมาแต่งประโยคสามประโยค อันนี้คุณครูแต่งให้หนึ่งประโยคนะคะ ที่เหลือหนูลองแต่งดูเนาะนะคะ เช่น ฉันชอบกินก๋วยเตี๋ยว นะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ ให้อ่านคำที่กำหนดให้แล้วนำมาเติมในช่องว่างให้ได้เรื่องราวที่สมบูรณ์ จากเรื่องของเทพารักษ์กับคนตัดไม้เนี่ย คุณครูให้นักเรียนไปอ่านเพิ่มเติมในหนังสือภาษาพาทีแล้วเนาะ วันนี้เราลองมาเติมกัน นะคะ เขาบอกว่าชาวบ้านผู้หนึ่งขณะที่กำลังตัดต้นไม้อยู่ริม ลำธารนะคะ เขาทำขวานพลัดตกจมหายไปในน้ำ เขาว่ายน้ำไม่เป็นจึงนั่งลงกอดเข่าร้องไห้ เทพารักษ์ที่เป็นผู้รักษาลำธารเกิดความสงสารจึงทำไมคะ ปลอบโยนให้เขาหยุดร้องไห้แล้วลงไปงมขวานทองมาให้เขาหนึ่ง ลักษณะนามก็คือเล่ม หลังจากนั้นเขาบอกว่าไม่ใช่ เทพารักษ์ลงไปงมขวานเงินขึ้นมาใหม่ เขายืนยันว่าไม่ใช่ เทพารักษ์เห็นว่าผู้ชายคนนั้นเป็นคนซื่อสัตย์จึงยกขวานทั้งสองเล่มให้และคืนขวานเล่มเดิมของผู้ชาย ของชายผู้นั้นด้วย ชายผู้นั้นเป็นเพื่อนบ้าน ได้ทราบข่าวที่เล่าลือ จึงไปที่ลำธารแล้วตั้งใจเหวี่ยงขวานลงไปในน้ำ แกล้งทำเป็นนั่งร้องไห้ คร่ำครวญ เทพารักษ์ก็มาปลอบโยนแล้วค่ะแล้วลงไปดำขวานขึ้นมายื่นให้ ชายผู้นั้นรีบตะลีตะลานรับว่าเป็นของตน เทพารักษ์กล่าวว่าเขาเป็นคนไม่ซื่อสัตย์สุจริตเลย จึงไม่ให้ขวานทองและไม่งมขวานที่ตกน้ำให้ เทพารักษ์กล่าวจบก็หายไปกับขวานทอง เหลือแต่ผู้ชายนั้นนั่งตกตะลึงอยู่คนเดียว คำที่เป็นสีน้ำเงินนะคะ คุณครูเฉลยให้นะคะ เด็กๆก็สามารถเขียนลงไปได้เลยนะคะ วันนี้ อ่า ในชั้นป สาม ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ และอย่าลืมกลับไปทำหน้า สิบสอง สิบสาม ให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ